กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม วันนี้ก็จะมาเฉลยคำถามนะครับผมแต่ก่อนอื่นแก๊งมังกรนะครับอะไรก็ไม่รู้มาอีกแล้วมาทุกวันเลยกับการสุ่มโอเซนเปิดขายแล้ว399นะครับผม ก็ไปจัดได้นะก็คือดีอยู่นะโอเคประมาณนี้เลย แล้วก็ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเฉลยคำถามแล้วก็บอกเกี่ยวกับตาปริศนาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับโอเคเราก็มีชุดอะไรมาอีกแล้วเนี่ยมีแต่กิจกรรมเสียเพชรทั้งนั้นเลยนะครับผมโอ้โหงานนี้แบบAK นะครับผมก็รีบไปจัดนะครับมันมาแค่7วันเท่านั้นครับผมโอเคไม่มีอะไรใหม่นะเดี๋ยวเรามาพูดถึง Free Fire World Series กันดีกว่าเฉลยคำถามนะครับผมทุกคนนะครับผมคนที่รอหรือตอบแล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่รับประกันครับว่าใครที่มาดูช่องพี่นะครับถูกหมดทุกข้อแน่นอนครับเพราะพี่ไปหาข้อมูลและภาพอินเสิร์ตให้ด้วยนะครับผม แต่ก่อนอื่นขอคั่นไว้ด้วย skin ปืนหน่อยนะครับผม ใครได้ฟรีบ้างครับผมได้ถาวรได้อะไรอย่างเงี้ยเม้นบอกพี่หน่อยนะครับผมก็กดแลกไปเลยแล้วกดเปิดแบบนี้ปุ้มปุ้มปุ้มแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่สมควรเปิดแบบนี้คือเก็บไว้เปิดตอนสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมพี่ก็อยากจะบอกนะ ก็คือไม่ต้องรีบเปิดครับผมให้มันหมดกิจกรรมไปก่อนหรือหมด Free Fire World Series แล้วค่อยเปิดก็ได้นะครับผม ก็คือยังไงอ่ะคือรีบเปิดมันก็จะเกลือนะครับผมก็มันเป็นอย่างนี้นะพี่ว่านะโอเคก็บอกเทคนิคไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไม่ต้องไปรีบเปิดเปิดแล้วเก็บไว้รับแล้วเก็บไว้ไม่ต้องรีบเปิดนะครับผมว่ามันไม่ได้หายไปไหนมันก็อยู่กับ ID แล้วแหละโอเคเราเข้าไปที่ Free Fire World Series กันดีกว่านะครับผมโหกดรับกดรับมันเกลือทุกอันเลยก็คือเก็บไว้นั่นแหละโอเค ประมาณนี้เลย ค่อยเข้าไปเดี๋ยวพี่ให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งค่อยเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวไปเฉลยกันนี่ก็คือได้ skin ปืนพวกนี้ก็คือเป็นเช่าหมดเลยนะ ว่าจะเป็นซองไฟอะไรประมาณนี้เห็นไหมมันเช่าหมดเลย ก็คือสิ่งที่พี่บอกคือว่าไม่ต้องรีบเปิดนะครับผมก็คือเก็บไว้เปิดสิ้นสุดกิจกรรมนะ โอเคไหมหรือเปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็เช่าหรือได้หรือยังไงก็เม้นมาบอกกันบ้างนะครับผมนี่แบบของพี่ก็คือเก็บไว้เลยนะครับผมคือเก็บไว้9กล่อง8กล่องก็ว่ากันไปนะครับเก็บไว้ตรงนี้เลยแล้วค่อยมาเปิดทีเดียวนะครับผม ก็ค่อยสุ่มทีเดียวก็คือให้มันหมดเขตกิจกรรมไปก่อนนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะเขาถือว่าเข้าใจนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วเราจะไปเฉลยคำถามพร้อมกันครับผมนี่เลยเข้าไปตรงประกาศแล้วก็ Free Fire World Series ตรงนี้นะครับผมโอเคน้องๆทำได้กี่ตาแล้วครับผมตราเกียรติยศเนี่ยครับผม นี่ตอนนี้ทั้งหมดพี่ขาดอยู่ประมาณ 3-4 อันนะครับแล้ววันนี้พี่จะบอกตาปริศนาด้วยนะครับว่ามันได้ยังไงนะครับผม ตาปริศนาคืออะไร ตาปริศนาคือตาสีทองที่อยู่ข้างล่าง3ตานั้นนะครับผมก็คือจะได้ยังไงเดี๋ยวพี่บอกนะครับผมโอเค เรามาที่อันแรกดีกว่าตาปริศนา อันสุดท้ายเลยดีกว่า ก็คือเข้าไปตรงบีมนะครับผมมีมมันชื่อบีมหรือบีมก็ไม่รู้ พี่เรียกมีมแล้วกันโอเคไหมก็คือไอ้รูปภาพเนี่ยแหละก็คือกดแชร์เลยไม่ต้องพิมพ์อะไรลงไปนะครับผมกดแชร์แบบนี้เลยแล้วก็กด อย่างนี้ก็คือกดแชร์แล้วก็มันก็จะได้นะครับผมนี่สุดยอดไปเลยคุณได้ตราแห่งปริศนาก็คือแชร์บีมที่ไม่มีมันเขียนว่าอะไรแชร์มีมนะครับที่เราไม่แบบที่มันไม่ต้องพิมพ์อะไรลงไปมีที่ไม่มีเนื้อหาอะไรนะครับผมก็จะได้ตาเกียรติยศตรงนี้มานะครับผม อันนี้ก็สุ่มมาเนาะแต่อีกอันนึงพี่ไม่รู้จริงๆนะก็ขออภัยด้วยใครรู้บอกพี่หน่อยนะครับกับตาเกียรติยศอันแรกนะครับก็แชร์ทุกอันไปเลยแบบนี้ครับไม่ต้องพิมพ์อะไรหรือจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่น้องครับมีค่าเท่ากันโอเคไหมก็พิมพ์ไปเลยหรือไม่พิมพ์ก็ได้ก็คือแต่อันแรกอะขอแค่ไม่พิมพ์นะครับก็จะได้ทางด้านของตาเกียรติยศนะครับอันที่เป็นตาปริศนานะครับผมโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคกดแชร์แชร์แชร์ไปเลย <coughs> กดแชร์แบบแชร์แล้วมันก็จะได้ทางด้านของไอ้ tower ที่มันแจกในห้องรอนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยดีกว่าครับรับประกันแน่นอนว่าถูกทุกข้อครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ กดแชร์ทั้งหมดนะครับผมเราก็จะได้ทางด้านของตาเกียรติยศอันนี้มานะครับแชร์บีมมีมทุกอันมันชื่อบีมหรือมีมก็ไม่รู้นะ มันมอม้าหรือบอใบไม้ก็ไม่รู้โอเคแล้วเราเหลืออีก2อันนะครับก็คือดูเว็บไซต์5วันกับตอบคำถามนะครับโอเค ก็ได้แล้วนะทางด้านของร่มชูชีพ Free Fire World Series นะครับผมตรงนั้นเลยกดรับไปเลยนะครับแบบนี้เลย Unlimited Edition นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ดูคลิปพี่ก็เข้ามาดูแล้วก็ได้ไปเหมือนกันก็ ดีใจด้วยครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันดีกว่านะครับผมกดเข้าไปตรงวิดีโอแล้วก็ คำตอบนะครับกดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ไม่จำเป็นครับมาดูช่องพี่ก็คือจบเลยโอเคคำถามที่1มีตัวละคร1ตัวใส่ชุดที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกม Free Fire ชุดนั้นว่าอะไรซามูไรก็จิตัวตลกสีดำน้องๆว่าอะไรครับผมซามูไรก็มีก็จิก็มีตัวตลกสีดำก็มีแต่เป็นเอกลักษณ์ของ Free Fire เลยน้องๆว่าอะไรครับผม ถ้าไม่รู้พี่ insert ภาพให้ดู มา นี่เลยครับผมก็เป็นทางด้านของก็จินั่นเองครับซึ่งโอ้โหก็จินี่ก็แบบมีหลากหลายสีนะครับผมก็เป็นก็จินั่นแหละก็คือก็จินั่นแหละงงไหมไม่งงนะครับผมนี่เลยตอบก็จิไปเลยครับข้อ1ตอบ ก็จินะครับผมโอเคต่อไปคำถามที่2กระทะที่มีสัญลักษณ์ Free Fire World Series สีอะไร สีเขียวสีม่วงสีขาวแล้วน้องว่าสีอะไรครับ ถ้าไม่รู้ไปดูกันเลยครับพี่หาคำตอบให้น้องแล้วครับผมนี่เลย เป็นสีม่วงนั่นเองครับผมมีสายฟ้าด้วยนะครับก็เป็นกระทะแห่ง Free Fire World Series นะครับ Unlimited Edition อาจจะแจกก็ได้นะก็เตรียมตัวนะครับผมโอเคก็ตอบสีม่วงไปเลยข้อ2นะครับผมโอเคข้อ3นะครับผมภาพบนกำแพงในฉากที่ตัวละครกำลังปีนลงบันไดเป็นภาพอะไรครับต้นไม้สีแดง เรือลำใหญ่ถ้วยรางวัลที่งดงาม น้องๆว่าอะไรครับถ้วยรางวัลที่งดงามก็เกี่ยวกับ Free Fire World Series นะครับเรือลำใหญ่นี้ไม่เกี่ยวตัดออกไปเลยเหลือต้นไม้สีแดงกับถ้วยรางวัลนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวพี่ insert ภาพให้เหมือนเดิมครับเพราะพี่คำตอบของพี่นี่เป๊ะตลอดเลยครับผมนี่เลย เป็นต้นไม้สีแดงนั่นเองนะครับผมหรือจะดอกไม้สีแดงก็ได้แต่คือมันมีต้นไม้นะก็ประมาณนี้เลยเป็นคนวาดภาพนะครับคือเป็นทุกอย่างที่คุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็คือต้นไม้สีแดงนะครับข้อ3นะครับ1ตอบก็จิ2ตอบกระทะสีม่วง3ตอบต้นไม้สีแดงกดรับไปเลยนะครับรับครบ3เพื่อนี่ก็คือตอบ3ข้อนะถูกทุกข้อนะครับก็นี่เลยโอ้โหเป็นไงได้คูปอง คูปอง diamond ก็คือตั๋ว diamond นั่นแหละนะก็มานี้แล้วก็ได้ตาเกียรติยศอีกแล้ว ได้ตาเกียรติยศนั่นแหละก็ได้มาเรียบร้อยนะครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้เลยก็ครบเกือบทุกตาเหลือ2ตาเท่ามันจริงๆคือไอ้ตาปริศนาอีกอันหนึ่งน้องๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรบอกพี่หน่อยได้ไหมพี่ไม่รู้จริงก็บอกพี่หน่อยนะจะได้ช่วยกันนะครับแล้วก็อีกไอ้5 day ก็คือเข้ามาดูเว็บไซต์นี้ครับเดี๋ยวพี่ไล่ตอนท้ายคลิปอีกทีว่าทำยังไงนะครับผมก็ขอบคุณจริงครับที่มารับชมครับก็ตอบถูกทุกข้อก็ดีไปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคมีตัว diamond เปิดก็ไม่ได้อะไรเกลือโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ร่มชูชีพดีกว่านะครับผมก็ Free Fire World Series ดูซิว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับผมโอเคครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผมหรือใครได้แล้วก็ประมาณนี้โอเค อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะแป๊บหนึ่งนะนี่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของสปอนเซอร์หรือเปล่าสปอนเซอร์อ่ะพี่เห็นแล้วแต่พี่ทำเป็นฟอร์มไม่เห็นเดี๋ยวพี่จะไปดูร่มที่มัน rare ๆหน่อยนะสปอนเซอร์หรือจะเป็น AS อันนี้ก็ rare หรือจะเป็น ASUS ล่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับผมมี ASUS ไหมนะมี ASUS ไหมนะใครมีร่ม ASUS นะครับเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับโคตรดีนะครับนี่ประมาณนี้เลยโอเคร่มก็เป็นประมาณนี้เลยกับ Free Fire World Series นะครับพี่เห็นแล้วล่ะนี่โคตรสวยเลยนะครับผมก็ถ้าได้แล้วก็เม้นมาบอกกันหน่อยนะครับผมก็อย่าลืมของดีๆแบบนี้ของฟรีแบบนี้ก็รับไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับก็เฉลยคำถามครบทุกข้อเลยนะครับผมถูกทุกข้อถูกล้านเปอร์เซ็นต์ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามารายงานโปรกันนะไม่ใช่เข้าไปกิจกรรมเพื่อไปไล่กิจกรรมสำหรับคนที่ไม่รู้อีกทีนะครับผมหรือน้องๆขาดตกบกพร่องตรงไหนก็มาดูกันนะครับผมโอเค ตาเกียรติยศทั้งหมดพี่ก็เหลืออีกแค่2อันนะครับก็คือตาปริศนากับไอ้ดู5วันก็คือดูเว็บไซต์เว็บเนี้ย5วันนะครับผมก็แค่นี้เองก็คือครบแล้วนะ โอเค ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ไล่ให้น้องๆสำหรับคนที่รู้อันนี้บอกพี่หน่อยครับมันคืออะไรบอกพี่จริงๆพี่ขอร้องครับพี่ไม่รู้จริงๆนะครับผมอะไรที่ไม่รู้หรือน้องๆรู้ก็บอกพี่หน่อยคือมันเป็นตาปริศนามันไม่บอกนะคือเราต้องแรนดอมมันนะครับผม โอเคไหมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่าตาที่1นะครับคือเข้ามาก็ได้เลยนะครับดูวันที่30นะครับแล้วก็ตาที่2คือเล่นตัวละคร ที่มี skill แตกต่างกัน6ตัวนะครับผมก็คืออะไรก็ได้เอโลโคโนอะไรก็ว่าไปเอาชีวิตรอดคือเล่นเกมนั่นแหละ150นาทีนะครับแล้วก็นี่ก็คือเล่นโหมดจัดอันดับ3ตานะครับหรือโหมดธรรมดาก็ได้3เกมก็คือ 4v4 หรือโหมดธรรมดาก็ได้3เกมนะครับผมโอเคหรือ9เกมหรือเปล่าพี่ไม่รู้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ใช้ตัวละครแอนดู5ตานะครับผมแล้วก็สังหารศัตรู5ตัวในเกมเดียวนะครับแล้วก็เข้าชมเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ประมาณนี้คือเข้ามาแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันดูเว็บไซต์นี้5วันนะครับผมก็คือเข้ามาดูเว็บตรงนี้แหละนะเวทีพร้อมซ้อมให้ใส่เต็มนะครับแล้วก็ไอตัวเช็คตาเนี่ยคือกดทุกอันเลยครับไม่ว่าจะตั้งแต่ไล่อันบนลงมาอันล่างนะครับกดทุกอันเลยว่ามันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรนะครับผมก็กดไล่ไปอันนี้ก็แชร์ลง Facebook นะครับตาเกียรติยศอันนี้นะครับผมแล้วอันนี้ก็คือไปแชร์บีมบางคนงงก็คือกดเข้าไปตรงนี้แล้วกดแชร์รูปภาพนี้ก็ได้มานะครับผมโอเคตอบคำถามพี่ก็สอนตอบไปแล้วสำหรับคนที่ตอบคำถามก็ได้และตาปริศนานี้ไม่รู้จริงๆครับก็บอกพี่หน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆบอกพี่หน่อยก็ดีนะครับผมขอร้องละโอเคไหมประมาณนี้เลยและอันนี้ก็คือได้6ตาในวันเดียวคือวันเดียวอ่ะได้6ตาคือตาเกียรติยศทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้แอนดูผสมกันนะครับผมแล้วอันสุดท้ายก็คือแชร์บีไม่ต้องพิมพ์อะไรก็คือแชร์รูปภาพกอจิเมื่อกี้นี่แหละไม่ต้องพิมพ์อะไรลงไปแล้วกดแชร์เลยนะครับเราก็จะได้มากับตาปริศนาอันสุดท้ายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ Free Fire World Series นะครับผมเหลืออีก6วันเท่านั้นครับผมแล้วก็ skin ปืน น้องๆครับพี่เตือนเลยนะครับผมไม่ต้องรีบเปิดหรือใครที่เปิดได้ถาวรโคตรโชคดีนะครับถ้าเกิดเปิดเลยแบบรับแล้วเปิดเลยน้องๆจะได้แบบเช่านะครับผมมันจะโอกาสน้อยนะคือรูปแบบมันทำมาอย่างนี้นะครับผมก็เกี่ยวกับ skin ปืนแบบนี้พี่ก็จะเก็บไว้ให้หมดกิจกรรม Free Fire World Series ไปก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับค่อยมาเปิดสุ่มนะครับผมก็ จริงๆอ่ะก็คือแบบถ้าเกิดเรายิ่งเปิดมันก็ยิ่งเสียนะครับผม ประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องพี่ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม